นี่ อันไหน
เดี๋ยวนี้ดีกว่าเนี่ยน่ารักอ่ะใช่
อันนี้น่ากลัว อันนี้เป็นเสือนะ เธอไม่กลัวเสือหรอเขี้ยวมันแหลมนะ
เสือน่ารักหรือจะเล่นอันนี้อันนี้อันนี้อโลนนี่
อันนี้แหละ
เออฟังเสียงมันดิ30 บาทน่ากลัวมากฟังเสียงมันนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย
ตอนนี้ สองทุ่มห้านาที รอมาชั่วโมงนิดๆแล้ว ตอนนี้พี่เป้กับพี่น้ำหนึ่งไม่รับสายนะ เขาเป็นอะไรหนูสันนิษฐานว่าเขาต้องหลับ แล้วก็ปิดโทรศัพท์ แต่ตอนนี้พี่แก้วอีก10 นาทีถึงแล้ว <laughs> เหลือแค่ฝั่งเราเท่านั้นที่จะต้องไปกัน แต่สองคนนั้นไม่รับโทรศัพท์ นี่โทรหลายสายมากๆ โทรแบบเป็น10 สาย ก็ไม่มีวี่แวว ฉันต้องทำยังไง
สวัสดี คุณผู้ดู Sertist Channel ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่พวกเรานัดกันว่าเรา จะไปถ่ายคอนเทนต์กัน แล้วก็ทำการนัดกัน1 ทุ่ม แต่ว่าเป็นความผิดของแก้วเองที่มาจากชลบุรีแล้วรถมันติดมากๆกว่าที่คิดก็เลยบอกเพื่อนๆไปว่าขอ2 ทุ่มได้ไหม เพราะว่ารถติดโมบายก็เลยไปรอเพื่อนๆ รอน้ำหนึ่งและเปเป้ที่คอนโดตั้งแต่1 ทุ่มนะคะ1 ชั่วโมงออกมาเราจะได้ถึงพร้อมกัน2 ทุ่มพอดี แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสิบห้า แล้วนะคะ โมบายก็ยังนั่งรอน้ำหนึ่งและปูเป้อยู่ที่คอนโด เพราะว่าติดต่อไม่ได้ ทำไม คือแก้วอาจจะถึงแล้วอีก10 นาทีอาจจะถึงที่งาน แต่ว่าด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนมันยังจะถ่ายกันอยู่ไหมวะ เพราะตอนนี้แก้วก็ลองโทรหาทั้งน้ำหนึ่งและปูเป้แล้ว แล้วก็ไม่มีคนรับนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนออกมาก็เนี่ยอีก10 นาทีเราถึงงานเลย แต่ถ้าเพื่อนไม่ออกมา ทำยังไงวะ เราก็ต้องกลับบ้านกันนะคะ ดิฉันจะให้โอกาสคุณทั้งสองคนอีก15 นาทีนะคะ ถ้ายังติดต่อไม่ได้จนถึง สองทุ่มครึ่ง เนี่ย จะกลับบ้านแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ โอเค ทุกคนก็คอยดูแล้วกันว่า EP นี้มันจะเกิดขึ้นไหมนะคะ โอเค ไป
คิดว่าตายแล้วอยู่ในห้อง พี่หนึ่งอะ โอ้โห
เออฟังเสียงมันดิ
30 บาท30 บาทน่ากลัวมาก
ฟังเสียงมันนี่มันน่ากลัวนะเนี่ย
อยากรู้ว่ามันเป็นผียังไงวะ มันเป็นคนไม่มันเป็น
จริงเหรอ ตอนนี้มีการจัดลำดับการเข้าบ้านผีสิง
ขออยู่ตรงกลางได้ออกได้ออกฉันเป็นตากล้องฉันขออยู่ตรงกลางนี่มีบัตรด้วย
อุ้ยอุ้ยมันจริงจังอะ
คนน่ะ
อุ้ยมันจริงจัง
ก็คืออันนี้ตีหัวผีนะ
ใครอยู่หลัง
เดียวอะ
ใครอยู่หลังฉันให้ไดโนเสาร์
ใครออกคนแรกแล้วก็ออกคนที่สองก็คนที่สอง
เออ พอยิงชุบใครแพ้คนสุดท้าย
คนแรกค่ะคนแรกค่ะ
ฉันคนแรก
หล่อนคนแรกค่ะ
ฉันเอาไดโนเสาร์
ไหนบอกให้คนสุดท้ายไหนบอกให้คนสุดท้ายไง
ได้ เกาะหลังพี่มันนะน้องนะ
อีกแล้วเหรอ ใช่ค่ะมันน่ากลัว Oh my god
หรือพี่จะเป็นคนแรก
ไม่เป็นไร เป็นคนเป็นหุ่น
ไม่มีคน
โอเค
เฮ้ย เฮ้ยน้องออกมาข้างนอกว่ะ หนูเป็นใครเนี่ยลูก เอ้าหนู ทำพังไปแล้ว
A few moments later.
โอ้ย mission เราจะ fail เหรอเพื่อน
ไม่เป็นไรเรา fail มาหลาย mission แล้วเพิ่มอีกสัก mission นึงไม่เป็นไรสิ่ง fail มันจะเป็นอะไรไปวะ
เอางี้ไหมเราไปโน้มน้าวว่าให้ลุงกับป้านำเรา ดีเลยป้าเดิน
ตามคนลุงหันมานี่แหละ
ป้า ป้าหันหัวมาอย่างนี้เลย
หันมา360องศา หนู
อุ้ยแต่จะไม่เข้าจริงเหรอ
ไม่อยากรู้อยากไหมล่ะ
เอาไงอ่ะ
เอาไหมล่ะไปกาปะก็ไปสามคนใหม่
เดี๋ยวก็ไปอัดกันอยู่ตรงทางรูเข้าอยู่ไงก็ไม่ได้เข้า
แต่ตอนแรกที่เธอหายไปพี่ฉันนึกว่าเดี๋ยวอีกแป๊บคงออกมาแล้วอะ
ออกทางเข้า
ประเด็นคืออยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลย
ไม่ผ่านหุ่นตัวที่สอง
ป้าจะพาไป
ตอนนี้เราได้ผู้กล้าที่จะพาเราเข้าไปแล้ว
นั่นก็คือ
ป้า แต่เมื่อกี้เราเพิ่งบอกว่าป้าเขาจะหันหน้า หนูขอไฟฉายอันนี้เลยได้ไหมเนี่ยหนูขอ
ไม่ได้เหมือนกันหรือว่าเราไปคนเดียวก่อน
ไม่ได้
ไปคนเดียวอะไรอ่ะคนเดียวอะไรเราฉันไม่ชอบอะไรมันตกใจอ่ะ
เปิดได้เหรอ
อะไรอ่ะเนี่ยมันแคบเกินใครมันจะเข้าไปได้
โอ้ my god
ไม่ไป ไม่เอาโอ้โห น่ากลัว ไม่ไหวอ่ะพี่แก้วพี่ไม่ไหวปะ พี่ไม่ไหวปะ
อะไรอ่ะนี่คืออะไร
คือหุ่นเฉยๆเว้ยแต่ฉันกลัว
มันแคบอ่ะ
กูกลัวมันดัง
ไม่กูกลัวมันโดนตัวกูเนี่ยกูกลัวตรงนี้แหละว้าย
เฮ้ยมึงก็อยู่เฉยๆดิ
มันขยับนิดนึงมันขยับมันขยับมันขยับ
หายใจไม่ออกจริงๆมันแคบมันแคบ
เราออกไปสู่อากาศก่อน ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ใช่ปะแต่ทุกครั้งที่หันไปเห็นหน้าน้องอะน้องจะยิ้มอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ยิ้มยุ่มยิ้มอยู่เนี่ย ถามน้องก่อนไอ้หนูก็เป็นอย่างนี้ทุกอันเลยปะทั้งอันเลยปะ มันมีผีคนปะ ที่ถามว่ามีคนว่าดังเนี่ย
ไปด้วยกันเนี่ยไปกันในเยอะๆเลย
จนแบบ เจ้าของเขาจะมาเดินนำเราทุกคน เอ้าไอ้หนู
หนูเกาะหลังป้าเขา
มันอยู่ได้แค่นั้นแหละ
ไปด้วยกันอีกเร็วๆ
พี่ก็กลัวดิ
ไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหนูกลัวอะไรอะลูกพี่เขาไม่เคยเข้าเหมือนกัน
จับมือจับมือ
มากอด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 
ไม่
กอดกอดกอดไม่
จะมา
จับมือป้าไหมจับมือป้า
ไม่จับ ทำปานกูจริงๆตกใจหนูเดินเดิน อยู่ตรงกลางนี่อยู่ตรงกลางนี่ไปเดินพี่แบบไหนยังไม่เคยหรอ
ว้ายคุณป้าหายไปไหนแล้ว
ยืนรอยืนรอยืนรอ จับมือกูทำไมไม่ถึงว่า
นี่มีหุ่นอันนี้มีหุ่นอันนี้อย่าตบอย่าตบหุ่นลูกอย่าตบเดี๋ยวเขาโกรธลูก
โอเค ตอนนี้ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าแบบกลัวที่แคบมากๆ เมื่อกี้ก็แบบมือสั่นเลยแต่ว่า ตอนนี้ฟังเสียงเพื่อนๆอยู่ ได้อยู่นะ
อ๋อมันก็เป็นแบบประมาณนี้หรือเปล่า
อุ้ยคุณป้า
ยากมาก
เพื่อนเร็วๆดิเพื่อนเร็วๆเพื่อนเร็วๆออกมาไม่
ไอ้หนูพี่อะกลัวที่สุดในโลกแล้วมาด้วยกันมา
มาเร็วมาเร็ว
อย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาจับ
มาเร็ว
อย่ามาจับอย่ามาใช้อย่ามาชื่อเสร็จเลยฉันว่าน้องไป stand น้องไอ้ โอ๊ย โอ้ยแล้วจะวิ่งมามันจะช้าอีกไหมอ่ะ
จริงป่ะ
ฉันว่าน้องไป standby หลอกเราเว้ย
คุณป้าเมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้ไม่ใช่ผีใช่ไหม
มันจะมาอีกไหมอ่ะ
ไม่รู้อุ้ยมันสว่างแล้วเพื่อนมันสว่างแล้ว เพื่อนเร็วเพื่อน เอา
เอาไปแล้ว
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
พี่เมื่อกี้เจอผี
ว่าตรงนี้น้องมาอยู่ตรงนี้แน่เลย
เจอหัวลอยมา
เมื่อกี้คือแบบมันจะแบบกระชากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราแบบเมื่อกี้เรานอนมันลง
เธอเอาไฟฉายมาข้างหน้าได้ไหมเธอเอาไฟฉายมาข้างหน้าได้ไหม
ป้าเขาออกไปแล้วเนี่ย ป้าอยู่เนี่ย เอา
อีกไกลไหมป้าไม่ไกลหรอ ป้าเล่นฉันแล้ว คุณป้า ป้ามีคนจับขาคุณป้า ใครตามเข้ามาไหมเมื่อกี้
เอาแล้วเจอของจริงแล้ว
ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน
เอาไปก่อนไปตามเขาไป
เร็วเร็วเร็วเขาไม่จับไม่มีคนจับขาเขาเลย
เอาแล้วเขาจับขากูเมื่อกี้ ป้าออกไปรอบที่สองแล้ว
ป้าเขาไปแล้ว
มีคนจับขาไหมอ่ะมีคนจับขา
มีคนไหม
หลอกกันไม่ได้
เมื่อกี้โดนจับขา
โดน
โอ้ยโอ้ยป้ามา
คนอยู่ในนี้
ไม่ใช่คนเหรอคะ
ใช่
จริงเหรอ
เป็นเครื่องดูจากหน้าบ้านแล้วตอนนี้หน้าป้าเวทนาเราอยู่ตอนนี้แบบออกมาเถอะลูกนะ
ป้าบอกออกมาเถอะป้าอย่าไปนั่งแล้ว
ออกมาเถอะอย่างเงี้ย
ไหนอะป้า ขอไฟฉายหน่อยขอไฟฉายหน่อยไหนเครื่องอะคะ
มันอยู่ข้างในมันไม่ออกมาเป็นจังหวะ
แล้วคุณป้าโดนจับ
โอ้ยโอ้ยไม่
คุณป้า โดนจับขาหรือยัง
เด็กอะเนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
มันเป็นแค่หุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่เป้จำไว้นะว่ามันจะมีขา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดินเธอเดินมาเลยกระโดดเดินข้ามเดินข้าม
โอ้ยมืออย่างใหญ่
ป้าคุณป้าอย่าเพิ่งรีบเดินคุณป้าอย่าเพิ่งรีบเดิน ไหนอะ
ไม่มีแล้ว
จริงเหรอร้านนี้คืออะไรอะคะ
โอ้ยเจ็บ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  อย่าเบียดค่ะ
ออกแล้ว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 
โอ้ย เอาจริงว่ามันน่ากลัวถ้าเราไม่มีไฟฉายอ่ะน่ากลัวมันแบบมันมีอะไรจับขาแล้วก็แบบมันเป็นหุ่นอ่ะ
ไอเด็กเนี้ยน่ากลัวสุดเลย
ใช่
ไปเปลี่ยนถือว่า mission complete อุ้ย
จะดู
เสี่ยวไหมน้องนี่มันเสี่ยวหรือเปล่าอุ้ยมันสูงเหมือนกันนะ
อุ้ยน่ากลัวเนี่ย
ไม่ชอบตอนมันจอดกลางอากาศแบบนี้เลยอะ
ใช่ถ้าเราเอ็นซ้ายมันก็เอ็นอะ ตรงเนี้ยแล้วก็ปะ
มันแบบเป็นช่วงจังหวะ
นี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
โอ้ยสวีทโรแมนติกสุด
สวีทสวีทแต่เป็นหัวปะ มันเร็วอยู่มันเร็วอยู่นิดนึง
เฮ้ยแต่ลมเย็นนะ
ตอนนี้เรานั่งมาแล้วประมาณ3ชาติเศษก็คือราคาคุ้มเวอร์
จริง
นั่งจนอิ่มลมอิ่มวิวหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ลงยัง
หลังจากที่หมุนมาแล้ว40กว่ารอบ
ไม่ได้ลงสักที มันหัวไปหมดแล้ว
หรือมัน40รอบจริงๆวะพี่แก้ว
เป็นไปได้
รอบละบาท
ไม่เขาเห็นเราน่ารักเปล่าก็เลยแบบเพิ่มรอบ
ไม่เขาไม่เห็นเราตอนนี้เขาไม่เห็นเราเขานึกว่าเราไม่ได้อยู่ในนี้แล้วล่ะ
ไม่จนปิดอ่ะก็ยังหมุนอยู่เลย
เขาไม่เปิดให้เราออกสักทีตอนนี้ไม่แล้วเพื่อนเราอ่ะอยู่ไหนไม่รู้เพื่อนเรายังอยู่ไหมโอเคเพื่อนยังอยู่คุยกันว่าเฮ้ยมันนานจนแบบเพื่อนเราลงไปที่อื่นแล้วหรือเปล่า
ตอนแรกนึกว่าแบบ10 รอบ
ใช่แต่นี่เกินแล้ว ดูว่ามันมีแววจะ40รอบจริงนะทุกคน นั่งจนไม่รู้จะทำอะไรละ
โอเลี้ยง
ไม่ชอบผู้หญิง
อันนี้คือมาทำอะไรเนี่ย มารับจ้างเหรอ พนักงานเนี่ยไม่มีคนเลย
ไม่มีคน
160ค่ะ เอ้ยสวยมีแต่กำเนิดกันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะคะ
สวยแต่กำเนิดกันหรือเปล่า
อุ้ย
น่าจริงอ่ะ
น่าจริงค่ะ
จริงเหรอคนหน้าธรรมชาติกันหมดนะเนี่ยไปลูก
เธอฉันว่านี้เราจอยสุด อันนี้เรา ไปด้วยกันไหม ไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหมเอาล่ะ
เอาล่ะ ความฝันเราเป็นจริงแล้ว
อุ้ยครั้งล่าสุดที่เล่นอ่ะคือตัวเท่านี้คือตัวเท่าเอวอ่ะ พี่แก้วสไลด์ลงมาเลยพี่แก้วทำท่าเหมือนตัวนี้เลย ตัวเนี้ย สนุกที่สุดเลยเนี่ย ว้ายสนุกที่สุดเลย
ถ้าเพื่อนล้มต้องกระโดดซ้ำแล้ว กระโดดให้มันลอย ไปขี่มอเตอร์ไซค์
เอาไปขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ มอเตอร์ไซค์แฟบแล้ว
เอาไปเนี่ย เอาไปที่หนึ่งสอง
โอ้ยฉันอยากตีลังกาฉันอยากตีลังกา
ไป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  ไปพี่แก้วไปม้วนหน้าม้วนหน้าม้วนหน้าไปไปไป
ไป
อย่าตีชนกันนะ
เคยเห็นยิมนาสติกปะ
ถ้าเป็นตอนเด็กอะเราต้องวิ่งไล่จับกันบนสไลเดอร์แต่ตอนนี้เหนื่อยมากวิ่งไม่ไหว
เหมือนขึ้นภูกระดึงอยู่นะเนี่ย
โอเคไปเราทดลองขึ้นภูกระดึงถ้าอันเนี้ยขึ้นไหวก็แค่นั้นขึ้นภูกระดึงไม่ไหวอยู่ดีเอาโมบายสไลด์ลงมาก่อนเลยหรือเราจะสไลด์พร้อมกันแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไป
มีคนอยากไปด้วย
มันลื่นอ่ะ
มันแคบเกินนะคนมันแคบ
หนึ่งสองสาม
เสียงเราดังสุดในงานเลยตอนนี้
ไม่แล้วประเด็นคือกูถ่ายไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ตีแต่เสียงกรี๊ดค่ะ ไปไปไปผู้ชายยัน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  ผู้ชายยันผู้ชายยันไม่ตอนนี้คนดูก็จะอ้วกแตกเหมือนกัน เหนื่อยเกินไปไม่ไหวแล้ว โหสภาพ แก่แล้วอะ
เฮ้ยอยากเล่นใหม่อ่ะ
ไปดิไปด้วย
เรามานั่งพักว่านี่กันนะ
นี่คือมาสคอต
มาสคอตอะไรคะ
มาสคอตแห่ง SERTIST
ว้าว
แล้วก็ถือไม้ด้วยถือไม้ด้วย
อ๋อไม้ทั้ง
มีไม้มีปีก
โอเค let's go เย้
มาเริ่มลงกันเลย นะคะ
Namneung รับผิดชอบอะไร
กระโปรง
โมบายอะ
กระโปรงสีตัว
กับแต่งหน้า
แต่งหน้าโอเค
ปูเป้เป็นปีกพี่แก้วเป็นในส่วนของสีผมใช่พี่แก้วเป็นซารอนโอเคพยายามเราลองเอาปีกสีอะไรอะ โอ้ยน้องเต้น ทำเบาๆช่างผมคนนี้มือหนักนะคะ
อ่ะเดี๋ยวฉันส่งสปอตไลท์เรามี sound ประกอบด้วยนะเอาเพลงอะไรประกอบ
เป็นแบบโมซาร์ท
ไหนวะ
เป็นนางฟ้าหาง
แทม
ไม่มีไม้สีขาวไม้สีขาว
เธอน้องเหมือนนี่เลยโกโกวา
นี่หน้าตาน่ารักชื่ออะไรชื่ออะไรตั้งชื่อหน่อย
เซอร์เซอร์
ติดติดติดได้ไหม ติดตะลิลิติด
ชื่อน้องติส
ติดอันนี้ชื่อเต็มชื่อเต็ม
ชื่อน้องติสซี่ติสซี่ติสซี่ดวง
ติดตะลิลิติดติดตะลิลิติด
ทำ slow ด้วยนะทำ slow
ติดตะลิลิติดติดตะลิลิติดติดตะลิลิติดติดแช่ เย้อันนี้ก็คือมาสคอตของช่องเรานะคะ
โพเอ็มนะคะ
โพเอมนะมีปีกนะ
ชุดนี้
เป็นโพเอมผสม Victoria's Secret นะมีปีกนะเป็นนาง
หน้าตาน่ารักว่าโมบายเก่งมากเลย
ผสมมิสยูนิเวิร์ส
มีขนตา นี่ทาปากแดง
จัดช่อเลย
มีมงกุฎมีไม้ทองคำด้วยนี่
ตกลงน้องเขาเป็นใครอ่ะเขาทำอะไรทำไมมีไม้มีปีก
น้องเป็นองค์หญิงแล้วก็เป็นนางฟ้าแล้วก็เป็นนักร้องยินดีต้อนรับน้องคนดูช่วยตั้งชื่อน้องให้หน่อยนะคะ
ใครที่ตั้งชื่อน้องได้โดนใจ
ก็จะได้น้องไปเลยล้อเล่น <laughs> น้องจะเป็น
ได้น้องคนนี้
เอาเธอจะแจกเหรอเธออุตส่าห์ปามานะเออ
ว่าไม่เอาไม่เอา
เนี่ยน้องคนนี้ช่วยให้เราผ่านบ้านผีสิงมาได้
ขอบคุณค่ะไม่เอาไม่ได้เข้าไปด้วย
เออน้องให้กำลังใจอยู่ข้างนอกดีกว่า
อยู่นี่
อยู่กับพี่แก้ว
ใช่
เออน้องคนนี้จะเป็นตุ๊กตานำโชคของช่องเรานะคะ
ตั้งไว้หน้าห้องเรานะ
ใช่น่ากลัวอยู่นะ
เป็นนางกวักเป็นนางกวัก
ใช่ก็ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
ตัวนี้ก็จะเป็นนางกวักเล็ก
ตัวนี้จะ support เรา
ตัวพิทักษ์เรา
ใช่
แต่ตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้ยังไง
พ่อค้าจะทุบแล้วพ่อค้าจะทุบแล้วค่ะ
โอเค สำหรับคลิปหน้านะคะทุกคนอยากให้เราลองทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง